วันนี้นะครับผมก็ไปดูนะครับโพสต์ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็มี เขาได้โพสต์มาว่ามีไหมเอ่ยใครชอบดู YouTube แล้วก็ได้เงินนะครับ ครั้งละ วันละ 100ถึง500 บาทนั่นเองนะ แล้วก็ถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคาร แล้วก็บัญชี True Money Wallet ครับ ซึ่งผมก็มีแอปที่ผมจะมาแนะนำเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นแอปนี้ก็สามารถถอนเงินได้จริง ๆ นะครับทุกคน แล้วก็สามารถถอนเงินได้เข้าสู่บัญชี Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารเหมือนกันเลยเด๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ และนี่ก็คือบิลการถอนเงินนะครับ ที่ผมได้รับการชำระเงินเป็นจำนวนเงิน 300 บาทนะครับ เมื่อวันที่ 22 เดือน 9 ปี 2020 เวลา 16:20 น.นะครับ เวลา 18:20 น.นะครับ ซึ่ง มันก็จ่ายเงินจริงๆนะ จ่ายเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ด้วย เพียงแค่เราดู YouTube แล้วก็ได้เงินนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนการสร้างรายได้ แล้วก็บอกเทคนิคนะ เทคนิคจริงๆ ใครทำตามที่ผมบอกนะ คุณจะได้รับตามที่ผมทำได้เลยนะครับ โอเคครับผมนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ช่องของผมทำคลิปเกี่ยวกับการสอนหาเงินออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นผ่านแอปพลิเคชัน หรือผ่านเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ หารายได้เสริมหรือสนใจหาเงินออนไลน์นะครับ ก็สามารถที่จะมาติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บไซต์หาเงินฟรีด้วยการดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้เงินนะครับ ถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ไปลุยกันเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะครับที่มีชื่อว่า adrepay นะครับ ซึ่งเป็นแอปหนึ่งหรือเป็นเว็บไซต์หนึ่งที่ผมเคยรีวิวมาหลายคลิปแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่ติดตามมาก็น่าจะคุ้นเคยเลยทีเดียวเนาะวันนี้นะผมก็มีเคล็ดลับในการที่ผมจะทำรายได้จากแอปนี้นะเพียงแค่ 1 ข้อเท่านั้นเองทุกคนนะใครทำตามที่ผมบอก 1 ข้อนี้ คุณจะทำรายได้เหมือนที่ผมได้ทำแน่นอนนะครับ ชัวร์อยู่แล้วนะครับผมโอเค วันนี้ผมนะก็ผมขอกดที่กล่องจดหมายก่อนเลยทุกคนนะ แล้วก็กดที่ข้อความที่เขาส่งมาเนาะ วันนี้ก็มีข้อความส่งมาจากadrepay ครับเมื่อวันที่ 22 กันยายนนะครับ ก็วันนี้เองเนาะเขาบอกว่าแจ้งการโอนเงินสำเร็จนะครับ ทีมงานได้ทำการโอนเงินแล้วนะครับ เข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับ เป็นจำนวนเงิน 300 บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่านะครับแอปนี้จ่ายเงินจริง ๆ นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการถอนเงินจากแอปนี้นะครับ เป็น จำนวนเงิน 500 บาทแล้วนะครับผมนะจากแอปนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูประวัติการถอนเงินเลยนะครับ ก็จะมีนะครับผมนะผมถอนเงินไปทั้งหมด 7 ครั้งด้วยกัน แล้วก็ครั้งล่าสุดนะก็ 300 บาทนะ ครั้งแรก 20 บาทมัน fail นะ แต่ว่าระบบก็ยังที่จะโอนเงินเข้ามาใหม่นะเมื่อวันที่ 15 ตุลาวันที่ 15 มกราคมนั่นเองนะครับ ผมได้เล่นแอปนี้ตั้งแต่ปีก่อนอีกนะครับ แต่ว่ามาทุ่มเทแล้วก็มาเล่นอีกครั้งหนึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำยอดไปแล้วทั้งหมด 500 บาทฟรีๆน่าจะแอปนี้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวใครพร้อมกันแล้วที่ผมจะมาบอกเคล็ดลับนับ1ข้อเท่านั้นเองนะ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะที่ยังไม่ได้เล่นแอปนี้หรือเล่นเว็บไซต์นี้นะครับ ก็กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กดไปสมัครก่อนเลยนะครับ ก็ล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับผมนะก็วิธีทั่วไปนะครับที่คนเราชอบเล่นในแอปนี้หรือในเว็บไซต์นี้ก็คือมาที่จุด3จุดแล้วก็กดชมวิดีโอเลยทุกคนอันนี้คือเป็นวิธีทั่วไปนะที่คนเขาเล่นกันนะครับผมเพราะว่าเป็นการดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ได้เงินนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าวิธีนี้คือเราสามารถทำเงินได้สูงสุดเพียงแค่ 7 บาทเนาะเท่าที่ผมคำนวณมานะอาจจะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะถ้าเราเล่นคนเดียวเราจะสามารถทำได้ต่อวันก็คือ 7 บาทเนาะแต่ว่าถ้าผมผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็คำนวณจากยอดที่ผมคำนวณเอาไว้นั่นเองเนาะส่วนวิธีหรือเคล็ดลับที่ผมจะมาสอนก็คือมาที่คำว่าเมนูนะครับแล้วก็มันก็จะเด้งมาที่หน้าแดชบอร์ดนั่นเองนะซึ่งหน้าแดชบอร์ดตรงนี้มันก็จะบ่งบอกว่าเรามียอดเงินตรงนี้ในบัญชีอยู่ที่เท่าไหร่ก็มีอยู่ที่ 24 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็มาที่จุด3จุดนะบนซ้ายมือนะครับแล้วก็กดไปแล้วก็มาที่คำว่า ข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็มันก็จะมีเมนูย่อยออกมาแล้วก็เราก็กดที่คำว่าแนะนำเพื่อนนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีที่ผมไม่ได้ค้นพบหรอกนะแต่ว่าเป็นวิธีที่ทางแอปเขาได้บอกสูตรออกมานะครับ สูตรไหนเอ่ยสูตรนี้เลยทุกคนเห็นไหมเขาเขียนว่าโปรแกรมแนะนำเพื่อนนะครับ reference link นั่นเองนะก็คือ ถ้าเราแนะนำเพื่อน1คนนะครับและเพื่อนคนที่เราไปแนะนำนั้นเขาไปดูวิดีโอ1วิดีโอเราจะได้รับเงินอยู่ที่ 0.1 บาทนั่นเองนะ 0.01 บาทนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเราแนะนำเพื่อนครบ10คนนะอันนี้เขาไม่ได้ลิมิตว่าเราจะแนะนำเพื่อนได้กี่คนนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราแนะนำเพื่อนได้10คนนะครับแล้วก็เพื่อนของเรา10คนนั้นนะแต่ละคนดูวิดีโอคนละ10วิดีโอต่อวันนะครับแล้วก็10คนก็100วิดีโอถูกไหม10คูณ10ก็เป็น100นะครับเราก็มาคูณด้วย 0.01 บาทนะก็จะเท่ากับว่าเราได้รับรายได้โดยที่เราไม่ได้ดูวิดีโอจาก YouTube แต่ว่าเราได้รับจากการที่เราแนะนำเพื่อนนั้นทุกๆวันนะวันละ1บาทนั่นเองนะครับ อย่างนั้นก็คือถ้าเราจินตนาการนะถ้าสมมติว่าเราแนะนำเพื่อน100คนนะเราจะได้รับนะครับวันละ 10 บาทนะครับผมก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรานะทั้ง 100 คนดูวิดีโอคนละ 10 วิดีโอนะครับและถ้าเราแนะนำเพื่อน นะครับครบ 1,000 คนนะครับแล้วก็เพื่อนของเรา 1,000 คนนี้แต่ละคนดูวิดีโอคนละ 10 วิดีโอนะครับต่อวันเราจะได้รับรายได้อยู่ที่วันละ 100 บาทนั่นเองนะครับ ลองจินตนาการเข้าไปอีกถ้าเราแนะนำเพื่อน 10,000 คนแล้วก็ใน 10,000 คนนี้ เขาดูวิดีโอคนละ 10 วิดีโอนะครับครบนะครับ 10,000 คนนะก็เราก็จะมีรายได้ตกวันละ 1,000 บาทนะครับเห็นไหมทุกคนนะยิ่งเราแนะนำเพื่อนนะครับเราจะมีรายได้ยิ่งเยอะนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็รายได้นี้มันไม่ได้ limit นะ เขาไม่ได้บอกว่าเรารับแค่ได้แค่ครั้งเดียวไม่นะ เราจะได้รับก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราดูวิดีโอถ้าเพื่อนของเราไม่ดูวันนี้แต่ว่าดูพรุ่งนี้เราก็ได้รับพรุ่งนี้เข้าใจไหมทุกคนน่าจะเข้าใจกันเนาะอันนี้แหละเป็นสูตรที่ผมได้ทำมานะครับแล้วก็ได้รับรายได้ ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะอันนี้คือเป็นเคล็ดลับที่ผมจะมานำเสนอนั่นเองนะครับส่วน การถอนเงินจากแอปนี้นะก็จะมีอยู่ 2 ช่องทางด้วยกันเนาะมาที่การชำระเงินแล้วก็ช่องทางการรับเงินเนาะใครที่ไม่ต้องการถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ก็สามารถถอนเงินได้เข้าสู่บัญชีธนาคารได้เหมือนกันครับก็ให้คุณเลือกรับเงินผ่านธนาคารนั่นเองนะครับโอเคก็วิดีโอนี้สั้นๆประมาณนี้เนาะใครที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะก็ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาตอบนั่นเองนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ผมก็จะตอบนะครับโอเควิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ